กระทบแรงช่องสามหุ้นตกฮวบ หลังณวัฒน์ประกาศยุติบทบาทพิธีกรครัวคุณต๋อย จากกรณีที่ณวัฒน์อิสรไกรศีลไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊กออกมาแสดงจุดยืนและประกาศยุติบทบาทการเป็นพิธีกรของรายการครัวคุณต๋อยและทุกรายการของทางช่องสามเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะเดียวกันทางด้านเพจ เฟซบุ๊ก ครัวคุณต๋อยต่างมีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์เป็นจำนวนมากโดยแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งดราม่าเกี่ยวกับรายการและดราม่าของช่องสามแต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนได้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและล่าสุดในเรื่องของธุรกิจเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หุ้น บี อี ซี บริษัท บี อี ซี World จำกัดมหาชน ปิดตลาดอยู่ที่ สิบสามจุดเก้าศูนย์ บาท ซึ่งตกลงไปถึง สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะทางด้านเต๋าทีวีพูลได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมถึงประเด็นดังกล่าวว่าหุ้นร่วงระนาวหลังช่องดังสั่งปลดฟ้าผ่าพิธีกรฝีปากกล้าล่าสุดทำให้หุ้นตกหมดก่อนจะปิดตลาดไปของพี่เขาแรงจริงโดยมีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากซึ่งส่วนใหญ่จะบอกว่าจะไม่สนับสนุนดาราคนไหนที่ไม่อยู่เคียงข้างประชาชนหนูคนนึงค่ะเดี๋ยวนี้จะดูรายการอะไรช่องไหนจะดูก่อนเลยว่าพิธีกรดาราคนไหนถ้าไม่สนับสนุนประชาชนก็เปลี่ยนช่องทันทีก็ดาราทั้งหลายก็มาจากการสนับสนุนของประชาชนถ้าไม่เห็นใจพวกเราบ้างคุณคุณทั้งหลายที่ร่ำรวยจากประชาชนก็สมควรแล้วที่จะต้องรับสิ่งนั้นไปค่ะอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย